สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเอนะครับจากช่อง Nai A อีกแล้วนะครับผม วันนี้มันช่างน่าตื่นเต้นจริงๆนะครับพอดีผมได้สั่งของชิ้นชิ้นหนึ่งไปนะครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอแกะกล่อง ชิ้นนี้ก่อนนะครับว่าคืออะไรนะครับผมนี่เลยครับเตรียมมาแล้วนะครับคัตเตอร์นะครับ เราก็กรีดกันเลย คืออันนี้ น่าจะเป็นของที่ หลายคนรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่า ผมเนี่ย เพิ่งได้มานะครับเพราะว่าตอนที่ ของชิ้นเนี่ยนะครับ ออกมาใหม่ๆ หาซื้อยากมากเลยนะครับผม โอเคครับผม เราได้ โอ้ นี่เลยครับ เดี๋ยวพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ อ่ะฮะนี่ครับผมเห็นไหมครับ ตัว L อย่างนี้ ทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับ ใช่แล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่องออกก่อน คือ อัลบั้มของน้องลิซ่าลาลิษา มโนบาลนั่นเองนะครับผม ตอนที่ผมอยากได้นะครับคือคนแย่งซื้อกันเยอะมากเลย ถือซะว่าผมเป็นคนรีวิวคนสุดท้าย เลยดีกว่า <laughs> คิดว่าคนอื่นน่าจะรีวิวไปหมดแล้วอันนี้ผมอยากจะรีวิวเองเพราะมันเป็นการสนอง นี้ตัวเองนะครับผม ใช่แล้วครับผมก็เป็นบิงนะครับ เมนลิซ่าอยู่แล้ว ซึ่งต้องบอกนะครับว่าอัลบั้ม ของน้องลิซ่านะครับจะมี2แบบนะครับจะมีแบบทองแล้วมีแบบสีดำนะครับผม นี่เลยครับ เห็นชัดๆนะตัว L นะครับผม เป็นอัลบั้มที่ใหญ่มากแล้วก็หนักหนักเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับจะเป็นรูปของ ลิซ่านะครับผม นะข้างหลังก็จะเป็น ลาลิสานะครับ โอเคครับผม ต้องบอกตามตรงนะว่า ตื่นเต้นมากเลยนะครับสำหรับบางคนที่ เคยดูช่องอื่นมาแล้วไม่เป็นไรนะครับพอดีว่า ผมก็เพิ่ง ได้จับ เมื่อ วันสองวันนี้เองครับผมพอดีผมสั่งไป เดี๋ยวยังไงผมจะ unbox ใกล้ๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมตื่นเต้นจริงนะครับเนี่ย ครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Unbox กล่องแล้วนะครับผม อย่างที่บอกนะครับผมจะให้ดูภายนอกก่อนนิดนึงสำหรับใครที่ดูจากช่องอื่นมาแล้วก็ อดทนดูของผมหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> พอดีผมก็ อยากจะรีวิวตั้งแต่เริ่มๆนะครับแต่ว่า ของมันหมดตลอดเลยแล้วพอดีผมก็รอให้กระแสซาลงตอนนี้ก็ได้อัลบั้มน้องมาแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ถ้าดู ด้านข้างเนี่ยครับก็จะเขียนว่า LALIS นะครับแล้วก็ A เป็นลาลิสานะครับผม นี่ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่า Lisa First Single Album นะครับ ลาลิสานะครับผม นี่ ข้างด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นตัว L นะครับผมแล้วก็จะมีหน้าของน้อง ลิซ่าออกมานิดนึงนะครับผม แกะกันเลยดีกว่า คือปัจจุบันนี้นะครับเท่าที่ผมรู้มานะครับผม อัลบั้มของน้องนะครับ น่าจะเกินล้านชุดไปแล้วนะครับผม เป็นแบบแผ่นนะครับ ดิจิตอลดาวน์โหลดถือว่าไม่นับแล้วกันนะครับ แบบแผ่นเนี่ยน่าจะเป็นเกินล้านแล้วครับแต่ว่าทาง YG หรือ ทางต้นสังกัดเนี่ยครับ ไม่ประกาศออกมาแบบจริงๆจริงๆจังๆสักทีนะครับผม ก็ผมก็เป็นหนึ่งใน ล้านอัลบั้มนี้แล้วกันนะครับ คืออยากสนับสนุนน้องด้วยนะครับ นอกจากน้องเป็น คนไทยแล้วนะครับก็ ชอบเพลง Blackpink เหมือนกันนะครับผม ถึงผมจะไม่มีของอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นี่ครับออกมาแล้ว นี่เลยครับผม ข้างหน้า สวยเลยนะครับผม เป็นขนเฟอร์ด้วย โอเคแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผมจะเป็น ชุดสมุดภาพของ ลิซ่านะครับผม ขอเปิดแบบ เร็วๆแล้วกันนะครับเพราะผมพอรู้อยู่ว่า มีคนรีวิวไปเยอะแล้ว โอเคนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น ชุดเซ็ตของน้องลิซ่านะครับผมที่ถ่ายแบบลงเอาไว้ นะครับรูปนี้ก็จะเห็นบ่อยๆนะครับใน อินเทอร์เน็ตนะครับผม เยี่ยมเลย เนี่ยครับ โอเคครับผม สมุดไปแล้วนะครับ เรามาดูมีอะไรบ้างที่เราได้นะครับ นี่ก็เป็นรูป เรียกว่าโพลารอยด์ได้ไหมเอ่ย โพลารอยด์ก๊อปปี้มั้งครับเนี่ยแต่ว่าเป็น น้องกำลังชู2นิ้วปากจูด้วยนะครับ ข้างหลัง เป็นลาลิสานะครับผมโอเค ชิ้นต่อไปนะครับ นี่ครับคือบัตร ชุดนี้น้องผมยาวเชียว โอเคนะครับ นี่ครับ อันนี้คืออัลบั้มแท้แน่นอนนะครับผม ลาลิสามีทั้งภาษา เกาหลี อังกฤษ มีหลายภาษาเลยนะครับผม นี่ครับมีเพลงอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเพลงนะครับ นี่เพลง Money นะครับอันนี้เพลงลาลิสานะครับโอเค นี่เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นโปสเตอร์นะครับ ว้าวเลยครับผม นี่ครับ ของแถมเยอะนะครับถือว่าเยอะเลย โอเคอันนี้ก็คือบัตรที่ผมเอาออกมาเมื่อกี้นะครับผมของน้องลิซ่านะครับผม โอเค ต่อไป ขาดไม่ได้เลย นี่เลยครับ แผ่น อัลบั้มน้องลิซ่านะครับผม เยี่ยมเลยนะครับผม เท่าที่ผมรู้มานะครับ เพลงของลิซ่านะครับเพลง ลาลิสานะครับ ตอนนี้นะครับณปัจจุบันที่ผมดูล่าสุดเลยนะครับผม ที่ผมดูล่าสุดเลย จะอยู่ที่486 ล้านนะครับผม อัลบั้มลาลิสานะครับแต่ผิดกับเพลง Money นะครับที่มาแรงแซงทางโค้งจริงๆคือตอนนี้ การดูนะครับล่าสุดที่ผมดูเมื่อกี้เลยนะครับ วันนี้นะครับที่ผมอัดอยู่นะครับเป็น วันที่ 28 นะครับ พฤษภา 2565 นะครับผม ที่ผมดูเมื่อกี้เลยตอนนี้คือ579 ล้านนะครับผม Lisa Money Exclusive Performance นะครับผม เยี่ยมเลยครับผม ครับผมก็เป็น วิดีโอที่ผมตื่นเต้นที่อยากจะรีวิวนะครับถือว่าผมเป็นคนรีวิวคนท้ายๆแล้วกันนะครับผม เพราะผมก็คงไม่มีโอกาสไป ได้แบบอัลบั้มแรกๆเหมือนคนที่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะครับผมแต่ผมก็อยากสนับสนุนน้องนะครับ ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งนะครับผมไม่ว่าเราจะไปดู ทาง YouTube นะครับก็คือสนับสนุน MV นะครับผม ไม่ว่าจะเพลง Lalisa หรือ Money นะครับหรือว่าเพลงอื่นๆที่กำลังจะออกมาใหม่ๆนะครับ และล่าสุดก็ได้ข่าวว่า Blackpink กำลังจะ comeback ในเร็วๆนี้นะครับในปีนี้น่าจะนะครับผมน่าจะภายในปีนี้นะครับ ครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับวิดีโอนี้แค่อยากรีวิว เพลงของน้องนะครับผมเพราะผมก็ เป็นแฟนคลับแล้วก็เป็นบิงด้วยนะครับผม ครับผมยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมกดแชร์นะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ Nai A ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับ Nai A